เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ร้อนๆเช่นเคยนะคะ ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยเราจะพูดถึงสถานการณ์น้ำก่อน ไปที่นครปฐมเนี่ยได้รับอิทธิพลจากแม่น้ำท่าจีนนะคะ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่นครปฐมคือน้ำในแม่น้ำท่าจีนเนี่ยปรากฏว่าคือยังเอ่อล้นต่อเนื่องเลย แล้วก็นอกจากแม่น้ำท่าจีนจะรับน้ำจากสุพรรณบุรีก็ต้องมาเจอปัญหาใหญ่เหมือนกับคนกรุงที่เรารายงานกันมา
ค่ะ
2-3 วัน นั่นก็คือน้ำทะเลหนุนสูงกว่า 3 เมตร ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะ น้ำก็เลยล้นตลิ่ง โอ้โห และปริมาณน้ำเนี่ยสูงกว่าปี 2554 สูงกว่าตอนปี 54 40 เซนเลยนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยมันก็เอ่อล้นข้ามแนวกั้นกระสอบทราย เข้ามาท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชน ทั้งตลาดด้วยถนนหลายเส้นในหมู่บ้าน ก็รถเล็กเนี่ยวิ่งผ่านไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านได้เลย แล้วบ้านเรือนประชาชนก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะเนี่ยต้องขนของหนีน้ำกันแบบนี้ค่ะ น้ำก็ไหลเข้ามาแบบรวดเร็ว โดยเฉพาะตรงบ้านเกาะดงเกตที่ตำบลสามพรานค่ะ ชาวบ้านเนี่ยต้องระดมคนรีบขนย้ายสิ่งของออกจากบ้านแบบอลหม่าน ทั้งบ้านเรือน สวนเกษตร ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพาะเห็ดสวนกล้วยไม้ ผลไม้น้ำก็เข้าไปท่วมเหมือนกันนะคะ บางแห่งในระดับน้ำสูงถึง 1.50 เมตรเลย ในส่วนบางรายเนี่ยต้องหนีน้ำออกมาอยู่ในพื้นที่แห้ง แล้วก็เนี่ยต้องปล่อยคือทำอะไรไม่ได้ ปล่อยให้พืชสวนไร่นาที่ทำอยู่ก็คือจมน้ำไปเลย
ค่ะ
แล้วนอกจากบ้านเรือนของประชาชนที่จมน้ำแล้ว ในส่วนของสถานที่ราชการอย่างที่ว่าการอำเภอสามพรานค่ะ รวมไปถึงตลาดสามพรานที่อยู่ใกล้กัน แล้วก็จุดที่ติดแม่น้ำท่าจีน นี่เห็นไหมคุณก้อยโอ้โห
อืม
นี่ก็ต้องปล่อยไปเลยนะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าน้ำเนี่ยก็คือข้ามกระสอบทรายไปแล้วอะ
อาล้นทะลักมาแล้วอะนะคะ
ถึงแม้บางที่เนี่ยจะต้องมีแนวกั้นกระสอบทรายเรียงรายสูงถึง 1 เมตร ก็เอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าน้ำก็เล็ดรอดกระสอบทราย แล้วก็เอ่อล้นท่อระบายน้ำ แล้วก็เข้าไปท่วมในพื้นที่อำเภอนั่นเองค่ะ แล้วน้ำก็นี่ค่อนข้างที่จะไหลแรงด้วยนะ
ค่ะ จากพื้นที่นะคะของนครปฐมคุณผู้ชมไปดูกันต่อค่ะที่เพชรบุรีเพชรบุรีเองเนี่ยค่ะไหลเชี่ยวกรากแบบนี้เลยนะคะในพื้นที่ของอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีช่วงกลางคืนของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยค่ะปรากฏว่ามีน้ำป่าไหลหลากนะคะท่วมเข้ามายังบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็พื้นที่ทำการเกษตรตอนนี้ค่ะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเพชรบุรีเองก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างนะคะหลังจากที่น้ำเองก็ลดลงแต่ว่าก็ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกตินั่นเองมวลน้ำเองก็ยังคงไหลลงสู่เขื่อนเพชรที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นเขื่อนที่จะต้องมีการบริหารจัดการน้ำนะคะไปตามคลองส่งน้ำในพื้นที่ทำการเกษตรต่างๆตลอดจนแม่น้ำเพชรก็ยังมีอีกหนึ่งมวลน้ำที่ต้องได้รับจากเขื่อนเพชรนั่นเองจึงทำให้ตอนนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีมีระดับสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ ตอม่อสะพานก็เกือบจะท่วมมาถึงแล้วนะคะบ้านเรือนของประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนซึ่งทางจังหวัดเองค่ะคาดการณ์ว่าในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เกี่ยวกับย่านเศรษฐกิจซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักของจังหวัดก็จะเกิดน้ำล้นตลิ่งนะคะตอนนี้ประกาศให้ประชาชนชุมชนตลาดริมน้ำแล้วก็คนที่พักอาศัยอยู่ตลอดทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยเตรียมตัวยกของขึ้นสู่ที่สูงแล้วก็ให้เตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นด้วยทางด้านของนายสันจรเจริญค่ะผอ.โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาจังหวัดเพชรบุรีก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์เรื่องของอากาศนะคะแปรปรวนในช่วงการเปลี่ยนฤดูก็มีมวลอากาศเย็นมาปะทะกับอากาศร้อนทำให้ตอนนี้ฝนตกในลุ่มน้ำทั้ง3ลุ่มน้ำของจังหวัดเพชรบุรีไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำห้วยแม่ประจันลุ่มน้ำแก่งกระจานแล้วก็ลุ่มน้ำห้วยฝากซึ่งก็มีการปริมาณน้ำนะคะมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานั่นเองซึ่งเป็นปีที่เคยท่วมตัวเมืองของเพชรบุรีแล้วก็ส่งผลกระทบต่อตัวเมืองให้ได้เห็นกันคาดว่าค่ะคุณผู้ชมจะมีน้ำเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งนะคะตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็นจนถึง 5 โมงเย็นที่ผ่านมาแล้วก็จะกระทบตัวเมืองไปเป็นแถบๆด้วยค่ะส่งผลกระทบให้ในตัวเมืองเทศบาลเมืองเพชรบุรีเนี่ยมีน้ำท่วมสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรส่วนตัวอำเภอบ้านแหลมอาจจะถึง 50 เซนติเมตรไปจนถึง 1 เมตรแล้วก็ตอนนี้นะคะอย่างที่แจ้งเตือนไปเมื่อช่วงต้นบอกว่าขอให้ประชาชนเนี่ยขนย้ายข้าวของมีค่าข้าวของที่จำเป็นเนี่ยย้ายขึ้นสู่ที่สูงนะคะเพราะว่าถ้าเทียบกับปี 60 ที่ผ่านมาตอนนี้น้ำท่วมสูงกว่าปี 60 อีกนะคะ
ค่ะ
ผ่านไปแค่ 4 ปีเท่านั้นเองฝากเตือนด้วยนะคะใครที่อยู่ที่เพชรบุรี
ไปที่อีสานหน่อยนะอีสานเนี่ยกาฬสินธุ์ปรากฏว่าเจอมวลน้ำของแม่น้ำชีที่ไหลมาจากขอนแก่นแล้วก็มหาสารคามนะคะ ก็เลยทำให้มีปริมาณน้ำในแม่น้ำชีสูงต่อเนื่องเลย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยน้ำที่ยังคงหนุนสูงมานานก็คือหลายสัปดาห์แล้วนะก็เลยทำให้พนังกั้นแม่น้ำชีตรงบ้านแจ้งจมแบบนี้เลยนะคะที่ตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยก็ขาดเป็นทางยาวกว่า10
ค่ะ
เมตรแล้วน้ำเนี่ยก็ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะนาข้าว ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เลยกำชับให้เจ้าหน้าที่นะคะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่อำเภอกำมะลาไสยแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นๆหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพร้อมด้วยชาวบ้านก็ให้รีบเข้าซ่อมแซมอุดรอยขาดแล้วก็นำเครื่องจักรเข้ามาถมดินให้โดยเร็วที่สุดนะคะนี่ค่ะคือพนังกั้นน้ำเนี่ยคือเอาไม่อยู่แล้วนะนี่เบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถซ่อมได้นะเพราะว่าน้ำมันไหลแรงจริงๆค่ะนี่ค่ะกระแสน้ำแล้วพนังก็เริ่มขาดยาวมากขึ้นก็คาดว่าต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงทีนี้หากถ้าซ่อมไม่สามารถซ่อมได้เนี่ยเดี๋ยวจะมีผลกระทบหลายหมู่บ้านก็เลยแจ้งเตือนประชาชนในเขตพื้นที่รับน้ำที่ตำบลเจ้าท่าแล้วก็ตำบลธัญญาอำเภอกำมะลาไสยให้เฝ้าระวังน้ำแล้วก็เตรียมขนย้ายสัตว์เลี้ยงไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้วที่สำคัญก็เตรียมสิ่งของของท่านโยกย้ายไปไว้ที่สูงด้วยนะคะ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ